สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทชนิตพงศ์ศิริเวชสารวัตรกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ในนามตัวแทนของกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองบริโภค ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แทนผู้บริโภคที่ให้ความสนใจกับความปลอดภัยของผู้บริโภคครับ ต้องขอเรียนทุกท่านว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ได้กำชับให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน และท่านพันตำรวจเอกพงษ์พันธ์สิริภัทรนุกุลผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ก็ได้ตอบสนองนโยบายอย่างเคร่งครัดนะครับเร่งรัดการดำเนินการตรวจค้นดำเนินคดี ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยตั้งแต่เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน กองกำกับการสาม ได้เร่งระดมตรวจค้นปราบปรามผู้มีพฤติกรรมเกี่ยวกับการจำหน่ายและกักเก็บสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐานจำนวนทั้งสิ้น สิบหก จุดตรวจค้นนะครับ ยึดของกลางมาดำเนินคดีได้กว่า สามพันแปดร้อย ชิ้น คิดเป็นมูลค่ารวมกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทครับ ทั้งนี้สืบเนื่องจากในปัจจุบันมีข่าวปรากฏตามสื่อและสื่อออนไลน์ เกี่ยวกับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วระเบิดหรือไฟไหม้นะครับ จนติดเทรนด์ไวรัลในโลกออนไลน์แต่ว่าตำรวจสอบสวนกลางเห็นสิ่งที่ปรากฏในอีกมุมหนึ่ง คือความปลอดภัยของประชาชนนะ ที่อยู่บนการกระทำของผู้จำหน่ายสินค้าผิดกฎหมายและไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม ถ้ายกตัวอย่างให้นึกออกง่ายๆก็อย่างเช่นหม้อหุงข้าวไฟลุกนะครับพัดลมระเบิดใส่หน้านะครับและ อีกหลายตัวอย่างที่ปรากฏแล้วก็ปรากฏบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงของกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หากท่านใดพบเห็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ไม่มีเครื่องหมายบังคับมอกบนสินค้าที่กำหนดให้ต้องมีนะทุกท่านสามารถแจ้งข้อมูลเบาะแสได้ครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ซื้อแต่เพียงเท่านั้นนะ แต่ด้วยการที่จำหน่ายหรือกักเก็บสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานดังกล่าว เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของประชาชนนะ และมีความผิดต่อรัฐ ประชาชนทุกคนจึงสามารถแจ้งเบาะแสของผู้จำหน่ายและผู้นำเข้า หรือกักเก็บสินค้านะครับมาที่กองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มบริโภคได้ด้วยตนเองครับ ครับ ข้อแนะนำและข้อเป็นห่วงก็คือสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อันดับแรกต้องตรวจดูเครื่องหมายบังคับมอกก่อนเนาะเพราะว่ากว่าจะได้เครื่องหมายมอกมาเนี่ยมันจะมีการ ระเบียบขั้นตอนในการตรวจความปลอดภัย ค่อนข้างสูงนะครับ ปัจจุบันสินค้ามีหลากหลายนะแต่ว่าเน้นที่เครื่องหมายมอกภาคบังคับนะครับบันนะครับ ทั้งนี้ด้วยความเป็นห่วงของกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ หากผู้ใดพบเห็นมีเบาะแสแจ้งไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อด้วยตัวเองหรือประสบพบเจอด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าแค่เห็นก็แจ้งได้แล้วเพราะว่า ความผิดเหล่านี้เป็นความผิดต่อรัฐนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้เสียหายด้วยตัวเองครับ